ใช้พลังจากแหวนสี่จัดให้แค่หลิงดำเท่านั้นงั้นก็เข้ามา คุณจะทำอะไรคุณน,นี่ชอบมาตอนจบทุกทีเลยนะครับคุณตำรวจนายกำลังว่าฉันเหรอเปล่านะ ผมแค่บอกว่าคุณมาช้าไปนิดนึงนี่ไงไนายว่าฉันอะไรนะฉันไม่ได้ว่า,วาอะไรสักหน่อยอย่ามาแกล้งโง่เฮ้ยฉันบอกแล้วไงว่าไม่ใช่ฉันแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงสองคนนี้ผู้ใช้แหวนน่าจะเป็นแหวนกลุมพีไหนไม่เห็นมีใครเลยมันวิ่งหนีไปแล้วสิครับทําไมนายไม่จับมันไว้อะทําไมผมต้องทําอะไรแบบนั้นด้วยนะหน้าที่คุณนะครับคุณตํารวจก็นายมีพลังเอาล่ะถ้าผมเจอมันอีกผมจะจับมันให้คุณ ตอนนี้คุณไปดูผู้หญิงสองคนนั้นก่อนดีกว่านายจะหนีแล้วปล่อยให้ฉันจัดการอีกใช่ไหมคุณรู้ใจผมแล้วนะคุณตำรวจไอ้บ้านี่สารวัตรมินตราพบผู้บาดเจ็บเพศหญิงนอนสลบอยู่สองรายขอกำลังเจ้าหน้าที่และรถพยาบาล แม่งเอ้ยไอหาลิงดำ